โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ถ้าถามว่าผมเนี่ยหายไปไหนมาไม่ได้ทำคลิปนะครับ เนื่องจากก็คือโทรศัพท์มันมีปัญหานิดนึงนะฮะมันชาร์จแบตไม่เข้านะฮะและตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะฮะนะ โอเคผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะฮะ <laughs> นะโอเค ก็ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นนิดนึงก็เพราะว่าแบบ ก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วยนะ โอเคนะครับนะก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะส่วนคนที่ขอให้ผมลงคลิปก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับนะก็อย่างที่ได้แจ้งไปเลยนะครับนะ นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะฮะ ช่วยแชร์ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับนะ บ๊ายบายครับผม